ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะคะ ไปรับชมคลิปกัน
ร้านตุ่นมากับพอยร้านเติมเกมราคามิตรภาพทีเด็ดคือเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มี refund เติมเข้าได้ชัวร์ปลอดภัย 100% เพื่อนๆที่สนใจทักที่ Facebook ตุ่นมากับพอยหรือใครสะดวก add ไลน์ @termwaijud เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้านะครับผมสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ID เท่านั้น ตอนนี้ Open ID ต้องไม่มีตัวหนังสือนะครับ ไปที่โปรไฟล์กดฟันเฟือง กดที่ช่อง Open ID แล้วก็กด Copy นะครับจากนั้นกดที่แชทนะครับแล้วทำการเลือกเติมเกม ROV ทางร้านจะส่ง rate ราคาให้เพื่อนๆเลือกนะครับผมแล้วก็เลือกราคาที่เราจะเติม จากนั้นนะครับผมส่ง Open ID ที่เรา Copy ไว้ให้กับทางร้านนะครับทางร้านจะส่งเลขบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบเพียงเท่านี้ก็อันเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 14 มกราคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนสายลับนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ 30 คูปองนะครับผมในการเล่นแต่ละครั้งเนาะสุ่ม 1 ครั้งนะครับจะใช้คัมภีร์ขั้นสูง 5 ชิ้นนะครับผมสุ่ม 5 ครั้งใช้ 25 ชิ้นนั่นเอง กิจกรรมนี้นะครับผมมีทั้งหมด 4 skin ด้วยกันที่เรามีโอกาสได้รับนะครับผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลย skin แรกเป็น skin ของไวโอเลตนะครับ skin นี้เป็น skin ครบรอบ ROV 1 ปีนะครับผมถือว่าสวยงามเลยค่อนข้าง rare เนาะต่อไป skin ที่ 2 เป็น skin ของไบค์นะครับผมเป็น skin ระดับ limited สีส้มนั่นเอง skin นี้ ใครรอ skin นี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม skin ที่ 3 เป็น skin ของนาคอสนะครับผมเป็น skin AAC 2018 นะครับ ค่อนข้างเท่เนาะต่อไป skin ที่ 4 นะครับผม skin สุดท้ายเป็น skin ของวอลคาร์ดนะครับผมเป็น skin นี้ limited สีส้มนั่นเอง ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ทั้ง 4 skin ที่เรามีโอกาสได้รับนะครับรวมไปถึงมีโอกาสได้รับปืนนะครับผมตั้งแต่ 1 ชิ้นจนถึง 20 ชิ้นเลยสำหรับปืนนะครับเราเอาไปแลก skin ได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่มันก็จะมีให้เราแลกเนาะก็อย่างเช่น skin ของไบรท์ใช้อยู่ที่ 13 ปืนนะครับผมไวโอเลตใช้ 18 นะครับผมส่วน 2 skin นะที่ผมมีแล้วผมไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผม rate ไม่มีนะครับผม <laughs> ไม่อัปเดตนะครับผมในตาราง rate เราเลยไม่เห็นเนาะว่าเราจะมีโอกาสได้รับปืนมากน้อยเพียงใดนะครับผม ไม่อัปเดตจริงเลยเนี่ยถึงแค่วันที่ 9 เองนะครับโอเคไม่เป็นไรเนาะก็มากิจกรรมวงแหวนเวทมาทั้งทีมันก็จะมีคัมภีร์ลดราคาด้วยนะครับผมก็ทำการซื้อเลยนะครับผมลด 50% นะครับ อยู่ตรงนี้ item นะครับผมนี่ เหลือ 75 คูปองเท่านั้นจาก 150 นะครับผมทำการซื้อเลย จัดไปได้มา 25 ชิ้นนะครับผม จากนั้นก็จะไปทำการเล่นกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ มาจากนั้นนะครับผมก็จะทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะผมจะสุ่มทีละครั้งละกันเนาะทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ มาดูกันว่าที่ผมสุ่ม 5 ครั้งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับปืนมากน้อยเพียงใดเนาะเพราะว่า rate เราก็ไม่เห็นเนาะว่ามัน กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่เป็นไรมาสุ่มเลยครั้งที่1นะครับจัดไปเลย จะได้อะไรมาลุ้นกัน ปืนหรือเปล่าไม่ได้นะครับผมปืนไม่ออกนะครับผมออกเป็นอีโมจินะครับผมโหแสดงว่า rate ค่อนข้างต่ำนะครับเนี่ย ครั้งที่2มาดูกัน ออกยากเลยครับเนี่ย ได้มา1กระบอกนะครับผม มาละ1ครั้งที่3นะครับมาลุ้นกันต่อ จะเอาอีกสักกระบอกหรือเปล่าไม่ออกนะครับผมได้เป็นเกลือนะครับผม ต่อไปครั้งที่4นะครับ rate ต่ำหรือว่า rate สูงเราก็ไม่รู้เนาะเนี่ยคือไม่ออกนะครับผมออกยากเหมือนกันนะครับเนี่ยครั้งสุดท้ายครั้งที่5นะครับผม จัดไปเลย ปืนออกเถอะ ออกมานะครับผมก็สุ่มไปทั้งหมด5ครั้งออกแค่2กระบอกเองนะครับผมคิดว่า rate น่าจะไม่เกิน 50% เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างออกยากพอสมควรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิววงแหวนสายลับให้เพื่อนๆได้ดูกันละกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยผมใช้ร้านนี้เป็นประจำเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ